โอ้ยเสียงตีนิดเดียวครับ เอ้า เบ็ดถัดไปครับ ติดอีกแล้วครับโอ้ย คันนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ โอ้ มันเลอะเลยพี่น้อง โอเคครับสวัสดีตอนดึกครับผมสวัสดีตอนสามทุ่มครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกพี่น้องวันนี้พามาปักเบ็ดครับ ปักยังไม่เสร็จเลยเหลืออีก เอ่อก่อนเอ่อก่อนนั้นหน้านั้นผมมาปักแล้วนะครับ เอามาเบ็ดมาสามสิบห้าคัน ปักได้ประมาณสามเกือบสามสิบคันครับ เบ็ดเหลือแล้วก็เขียดหมดก็เลยไปจับเขียดแล้วก็จับเสร็จก็พอดีรับแฟนครับ แล้วก็เพิ่งมาปักใหม่ทีเนี่ยปักได้ประมาณสามสี่คันเองพี่น้อง ปลาติดเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย หลุดหรือยังไม่รู้ผมเอาถุงใส่ปลาครับ นี่ครับคันนี้ครับ ข้างหน้านี่ อันตราย หลุดหรือยังเนาะ โอ้โหหลุดโอเค มัวจะไปเอาถุงใส่ปลาครับหลุดแล้วครับ โอ้ โหใหญ่อยู่นะพี่น้อง ประมาณสองขีดได้ครับ ใหญ่อยู่โอ้ อะไม่เป็นไรขออนุญาตใส่เบ็ด เนี่ย เบ็ดเหลือสี่คันเนี่ย ใส่ตะกี้เนี่ยยังไม่เสร็จเลย โอเคครับผมเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวไปยามเบ็ดครับ ยามสักรอบนึงค่อยกลับบ้านครับ ไปยามเบ็ดกันครับ ยามเบ็ดกันดีกว่า แรกนี่นิ่งครับผม เอ้าติดแล้วครับโอ้โหกระปูกินครับ นี่ฮะโอ้โหกระปูกำลังสอยครับ โอ้โหสอยไปครึ่งครึ่งตัวแล้วพี่น้อง โอ้ใสสวยอยู่ โอ้กระปูสอยครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวขอปลดปลาแป๊บนึง เอาละครับทุกคนครับ เตรียมที่สองมานะครับคราวนี้ไม่หลุดครับผม ตัวตะกี้นี้เท่านี้เลยครับ อ่าโอเค เดี๋ยวขอดึงเบ็ดขึ้นมาแป๊บนึงโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สุดยอดขอเวลาดึงเบ็ดแป๊บนึงครับ โอ้ย มือเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงพี่น้อง โอ้โหไม่หลุดครับไม่หลุดครับมันจะแน่นอยู่ โอ้ใสสวยเนี่ยตะกี้นี่ประมาณนี้เลยครับ ตะกี้ตะกี้นี่ประมาณนี้เลย โอ้มันโอ้ โอ้กองลม รักทะเลเหลือเกิน แล้วครับ เตรียมที่สอง อ่า เรียบร้อยครับแต้มที่สองครับ ขอใส่เบ็ดไปด้วยครับ โอเคครับ คันนี้เหยื่อหมดนะครับผม แล้วก็ได้ยินเสียงปลาตีครับ ข้างหน้าใส่อยู่คันหนึ่งครับผม โอ้โหโอ้โหก่อข้าวไหวครับ น้อง โอ้โหโอ้ย ใหญ่นี่หว่า โอ้นึกว่าใหญ่ไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวตั้งก่อนครับ อู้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  เรานึกว่าไซส์เล็ก โอ้โหยินเสียงตีนิดเดียวครับ เอ้า ไอ้ชี้ตัวเบลอเลยพี่น้อง ดึงขึ้นมาหลุดแล้วครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้ตัวยังใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ขอใส่เบ็ดใส่เบ็ดไปนึงครับ โอเคครับผม เอเอเบ็ดถัดไปครับ ติดอีกแล้วครับผมอู้ คันนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ เนี่ย ยังไงก็ไม่หลุด โอ้ยตัว มันสวยครับ ที่ตัวใหญ่เท่าแขนหลุด โอ้ที่ตัวเล็กกว่านี้ ตัวเล็กกว่ากินดีกว่าอีกโอ้โหอะไรของมันเนี่ยเสียดายมากเลยครับ โอ้เซ็งเลยพี่น้อง เท่าแขนนี่ครับ ได้อยู่ สองสามขีดครับ เอ้ามันกินอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวตะกี้นี่แหละมันกินอีกแล้ว โอ้อะไรขนาดนั้นพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ครับผม อุ้ย อุ้ยหลุดมือ ปลดแล้วด้วย ใส่เบ็ดก่อน นี่ครับ สามแต้มครับผม โอ้โห สุดยอด ไอเชือกถุงใส่เขียดก็ ขาดครับผม เดี๋ยวขอใส่เบ็ดก่อนแป๊บนึง โอเคครับ มาปลดอันนี้ต่อครับ แต้มที่สี่ครับ โอ้โห มันสุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปแล้ว ปลอดภัยแล้วครับผม โอ้เสียดาย ตัวใหญ่หลุดครับ นี่ครับผม มันขนาด เดี๋ยวขอใส่เบ็ดแป๊บนึง โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ ถึงเวลากลับบ้านนะครับได้มาสี่แต้มหนึ่งสองสามสี่ ตัวใหญ่ตัวนั้นหลุดนี่เท่าแขนเลยพี่น้องเท่านี้แหละ โอ้ยใหญ่ใหญ่มากเสียดายมากเลยครับ หลุดตัวหน้าต่อตาเลยอีกตัวหนึ่งก็ประมาณเท่านี้ครับที่หลุดไป อ่ะถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็น รสชาติของการใส่เบ็ดครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละมีทั้งได้ไม่ได้มีทั้งหลุดไม่หลุดนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะฮะ จุงกะอเมบองกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดีตอนเช้า Good morning บรรยากาศดีเหลือเกินพี่น้องตามข้างทางที่ผมถ่ายมาให้ดู นะครับผมเมื่อคืนใส่แต้มใส่เสร็จปั๊บใส่ได้ยี่สิบกว่าหลังเอ้ยสามสิบเกือบสามสิบหลัง เอ่อเขียดหมดไปจับเขียด ถึงสามทุ่ม ไปรับไปส่งไปรับแฟนส่งกลับบ้านมาใส่ต่อใส่ปุ๊บ เลยใส่ปุ๊บเหลืออีกสี่คัน ไม่ถึงไม่ถึงนาทีไม่ถึงยี่สิบวิยี่สิบสามสิบวิปลาติดเบ็ดเลย พอเดินมาเอาถุงใส่ปลาหลุดโอ้โห ทางที่สองที่หลุดก็คือตัวเท่าแขนพี่น้องพอ หลุดแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่ไม่ถึงสิบวินาทีกินอีกอันนี้ได้ครับผม อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้กี่ตัว อันนี้ไม่ติดโอ้โหเมื่อคืนนี่คือโหดมากพี่น้อง ปลากินโหดมาก เนี่ยคันนี้แหละเมื่อคืนนี้ครับ คันนี้เลย โอ้โหดูคันนี้ครับ หลุดนะฮะแบบนี้หลุดครับ อันนี้ก็หลุดอีกแล้วไม่ติดครับ อันนี้ก็หลุดครับผม ไม่ติด ส่วนคันนี้ โอ้โห โอ้หลุดอีกครับ อืมถ้าจะอยู่ดึกนะยังไงก็ติดครับ แต่ว่าผมเวลาพักผมแทบไม่พอนะพี่น้อง ผมเคยวูบเออไม่ใช่วูบ เหนื่อยจัดนะเพราะว่าผมงานเยอะเกินครับ ก็เลยเอาแค่นี้โอ้โห แต้มแรกมาแล้ว ช่อนเล็กครับหนึ่งแต้มครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้คู่เลยครับสองแต้มครับ อือมาที่มาแล้วครับ สองแต้มนะครับ เอาละเอาละ ไอ้โยน แต่เดียวครับอย่างนี้ครับ นี่ ตีนแต่หัววันนะครับแต่ว่าใส่แป๊บอีกแป๊บนึงก็ติดเลยครับถึงได้ตายอย่างนี้ โชคดีกระปูไม่กัดครับ เดี๋ยวขอ ปลดปลาแล้วก็ไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ชึดชึดชึดตรงนี้ หนึ่งไม่นิ่งอย่างเลยฮะ โอ้โหน้ำเพิ่ม น้ำเพิ่มเขียด เขียดนอน ไม่ติดครับแบบนี้ครับ ปลาไม่กิน น้ำเพิ่มมานิดหน่อย แล้วนี่ก็ ติดอีกแล้วเหลือแต่หัวครับโอ้โห Amazing ซูโก <laughs> เจ๊เจ๊ เอาเรื่อง กระปูนี่ นี่ก็จะไม่ผิดหวังจริงครับกระปู เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้เห็นไหม น้ำขึ้นมานิดนึงครับดูครับ เขียดเลยนี่ เขียดเลยกึกกักเลยครับ โอ้อันนั้นก็ไม่ติดครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอกู้เบ็ดออกกันครับ เข้าไปดูฝั่งนู้นครับ ว่าน้ำจะเป็นแบบไหนนู้นไอ้ที่หลุดเมื่อคืนหลุดตรงนู้นครับ ฝั่งข้างบนนู่น โอเคครับผม มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้นี่เมื่อคืนนี่กินแล้วหลุดครับโอ้โหอันนี้เชือก มาข้างบนเลยเนี่ยดิ้นจนหลุดครับ ตายแล้ว เอาทำไมมืดงี้ <laughs> นี่คุณ เชือกมันอยู่ข้างบนบนฝั่งเลย เมื่อคืนกินหลุดครับเหมือนมัน มันกัดเจือแล้วมันกัดไม่โดนเบ็ดนะ กัดไม่ถึงเบ็ด หลุดครับ อันนี้ก็ไม่ติดโอ้หลุดอีกแล้วครับผม ขีดมาพันกอหญ้าอยู่ตรงนี้ นี่ล่ะ อู้นี่พันตรงนี้ครับ อยู่ไหม โอ้ไม่น่าอยู่ครับ โย้ยเหี้ยตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ยงู โอ้โห ถ้ารู้ผมไม่จับหรอกครับผมกลัว เฮ้ยมันติดอะไรวะน่ะ ไม่ได้ติดปากน้ำพันยังไงวะ โอ้โหเกี่ยวตัวครับ ผมจะช่วยยังไงวะน่ะ เอาไว้นี่ก่อนโอ้โห ลำบากเหลือเกินคนกลัวงูครับ ติดไหม เมื่อคืนฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ตัวที่สองครับโอ้โหไม่ติดครับผม ได้ ตัวนี้ล่ะ โอ้โหเลยตัวหวยแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้เกินไหวอยู่นะ สองแต้มนะครับ ที่ไม่ได้กินครับไอ้ฝั่งนี้ไม่ติดครับผม โดนกระปูกินอีกแล้ว ตรงนี้ พันน่าจะหลุดอีกครับ เฮ้ย เฮ้ย ติดหรือเปล่าครับมีฟองครับ เอาแล้วครับมีฟองครับ มีฟองมีฟองเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห สามแต้มเลยครับผม สามแต้ม โอ้โหเกินไปอยู่นะ สามแต้ม ลูกปูกินหมดเลยครับ รุ่นตำน้ำพริกรุ่นนี้ โอ้โหดูครับ ให้ฟองฟอดเลย คิดว่าตัวใหญ่ครับคิดว่าตัวใหญ่แน่นอนครับ นี่ได้กระปูมาลมกิน อาจจะเป็นปูแล้วก็เป็นพวกปลาครับ โอ้ตายตาย ไม่ไหวไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว ดงปูชัดๆแต่บ้านผมปูเยอะครับ อ้าว อันนี้ก็ไม่ติดครับผม ไป โอ้คืนนี้ปลาขึ้นตรงนี้ครับพี่น้องมันจะมีน้ำไหลฝั่งริม บุบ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 อู้ ใส่โลครับ แล้วเบ็ดไปไปปักอีกฝั่งหนึ่งเลย ตรงน้ำเยอะกะว่าขึ้นมามึงขึ้นมามึงเจอเบ็ดเนี่ย เจอเขียด ไม่รู้จะเป็นแบบไหน โอ้ เดินยากครับคะนาเขารกรก ไม่ตัดหญ้าเลย ยังไม่กินครับผม เมื่อคืนก็หลุด นี่เมื่อคืนนี่ตัวใหญ่หลุดตรงนี้ครับ หลุดเสร็จปุ๊บเติมเหยื่อไม่ถึงสิบวินาที ได้อีกตัวหนึ่ง เช้านี้ เหลือแต่ซาก <laughs> ไม่ติดครับ แล้วตรงนี้คันหนึ่งเฮ้ยเป็นโค้งอีกแล้วพี่น้อง เอาเลยเว้ย น่าจะหลุดครับ โอ้มันเลอะเลยพี่น้อง โอ้ไซโลครับ ตายครับผม ป๊อด โอ้โห เมื่อคืนนี้รุ่นนี้ครับขึ้นมาครับ โอ้น้ำหนักมันก็ทดไปนะถ้าเกิดมันมันตายเนี่ย ป๊อด อู้อู้ เนี่ยเมื่อคืน ประมาณนี้นะพี่น้องนี่เล็กกว่านี้หน่อยครับ ที่หลุดไปครับโอ้โห ยังจัดเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม <laughs> ปวดปลาแล้วลืมปวดบันทึกวิดีโอ เนี่ยโอ้ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิด ยังอยู่ถ้ามันยังไม่ตายนี่คือไซโลนะตียงจะดังนะหนูบอมบอมบุมบอมบุมบอมผม โอ้โหสามตัวแล้วครับ อยู่ในคลังแล้วนะ สามตัวแล้ว อืม สุดจริงครับผม สุดจัดเลยหมายนี้ เป็นหมายที่ผมไม่เคยเอ่อปีนี้ยังไม่เคยมานะครับ อยู่ใกล้บ้านก็จริงแต่ไม่มีใครยังไม่ยังไม่เคยมาแล้วก็ไม่มีพันคนไหนมาครับ มันไม่ค่อยมีน้ำแล้วก็ เป็นไม้ที่แบบไม่ค่อยเตะตาคนเท่าไหร่นะครับ ไม้นี้ผมใช้ เอ่อคลิปที่แล้วเออคลิปที่ปีที่แล้วเป็นหมายอาถรรพ์นะครับใครปักเบ็ดก็ไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยได้จริงพี่น้อง นานๆจะได้ทีนึง ปลาเยอะไงเขาก็ไม่ค่อยกินแต่ปีนี้แปลกครับ มาใส่ข้างในก็หมานเลยตั้งแต่ฝั่งนู้นมาเลยครับ หมานตลอด <laughs> โอเคสามตัวแล้ว ที่อยู่ในคลังเราโดนกินไปประมาณนี้สามตัว ไปดูต่อครับ โอ้โหข้างหน้าเบ็ดตรง โอ้โหเขียดยังอยู่ เขียดยังอยู่ครับนี่เขาขึ้นตรงเนี้ยบบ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  ปักไว้ตรงนี้ครั้งแรกครับ ย้ายไปฝั่งนู้น ไม่กินครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด สุดจัดปลัดบอก ยังมีลุ้นอีกครับยังมีลุ้นอีก ยังไม่หมด มองไม่เห็นเบ็ดครับ ไปไหนโอ้โหติดอีกแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โตเหมือนกันนะไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ ไซส์สวยไซส์สวย นี่ฮะโอ้ ติดตั้งแต่เมื่อคืนโอ้อันนี้ก็ติดครับ ติดคู่เลยโอ้ โอ้ ติดคู่เลยเอ้า โอ้โคตรหมานเลยพี่น้อง โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้ได้เกือบสิบตัวแล้วนี่พี่น้อง เอาตรงถ้าไม่โดนไม่โดนปูกินนี่ โอเค หมดแล้วนะพี่น้อง ดูหมายครับ เนี่ยอยู่ติดข้างบนติดป่ามันเลย นะฮะ โอ้ ไม่เคยมาใส่ครับปีที่แล้วมาใส่ วิ่งนี้ได้ปลาปลาปลาตองตัวเดียว นะครับผม สุดจัดสุดจัดประหลัดบอก อันนี้หนึ่งสองสามแต้มที่สี่ครับ โอ้ แต้มที่สี่ ไม่มีรอดเลยสักตัวพี่น้องตายหมดเลยครับ เดี๋ยวไปไป หั่นเอ้ยหั่น ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปผ่าไป แร่เออโอ้โหนึกไม่ออก ไปแร่ออกครับแล้วก็ตากแดด นะครับผม ช่อน ช่อนหลายแดดนะดู เยอะนะไม่ขึ้นอีกนะ กี่แต้มหนึ่งสอง สาม ห้าแต้มพี่น้อง หก เจ็ด แปด ประมาณแปดแต้ม เออประมาณแปดแต้มครับ อ่าประมาณนั้นประมาณแปดแต้มครับผมโดยคร่าวๆความจำไม่ค่อยดีอะประมาณโดยคร่าวๆ ถ้าไม่โดนปูกินนะทั้งหมดแปดแต้มครับ อันนี้โดนปูกิน อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าหมานจัดนะครับผมโคตรหมานแล้วมันขึ้นได้สี่ หลุดไปสองถ้าไม่หลุดก็คือเป็นหก บวกนี่แปด เป็นสิบสี่แต้มป้าดเบ็ดสามสิบสามสิบสี่คันครับเอามาสามพันได้ใส่ได้สามสี่ ถือว่าหมานมากเลยพี่น้องหมานสุดๆเลย แต่ก่อนได้ใส่สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ ได้ทีละสามสี่ตัวสี่ห้าตัวครับ นั่นก็ถือว่าหมานนะอันนี้ แล่ครับเอาไปแล่โอ้โหสุดยอดครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมการ ใช้ชีวิตแบบวิถีบ้านนอกนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนอยู่ไกลบ้านไกลเมืองดูแล้วคิดถึงบ้านถ้าชอบที่ผมก็ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเวลากดกระดิ่งเนี่ยทุกคนจะไม่พลาดคลิปของผมเวลาผมอัพคลิปนะครับอัพคลิปใหม่ๆก็ขึ้นไปแจ้งเตือนทุกคนเลยนะครับผมใครเห็นคลิปเก่าๆก็ ไม่มีอะไรดูก็ดูคลิปผมไม่ได้ครับแก้เซ็งนะครับผมอ่ะทั้งคลิปหาผึ้งครับหามิมหาปูหาปลาตามฤดูกาลครับผมครับ ก็ไม่ใช่ว่าไส่เบ็ดก็ไส่เบ็ดอย่างเดียวอ่าผมหาตามฤดูกาลบางทีก็ไปตีผึ้งบ้างตีมิมบ้างนะครับผมเอามาขายเอามากินบ้างแล้วแต่ครับแล้วแต่จังหวะถ้าชอบคลิปวิถีชีวิตบ้านนอกแบบนี้ก็ ฝากด้วยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ครับผมไปคลิปหน้าจะไปปักไปที่ไหนโอ้มีมีคน ให้แนวทางมาทางฝั่งโน้นอีกที่หนึ่งใกล้บ้านเหมือนกันนะครับอยู่หลังบ้านเพื่อนผมบอกว่าปลาเยอะมีสี่ห้าบ่อล้อมรอบไม่เคยสูบปะโถ ไปดูเลยเลยอันนี้ผมว่าเนี่ยผมจะได้มาดูหมายครับ แล้วคืนนี้ถ้าเกิดหมายดี โล่งไม่รกแบบนี้นะครับ รกบ้างไม่รกบ้างผมมาใส่แต่ถ้ารกตลอดไม่เอานะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับผม ไปละบ๊ายบาย